ติดตามข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อการพัฒนาศรีมหาโพธิ์เมืองอัจฉริยะเพื่อยกระดับพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะต้นแบบด้าน Smart Living ผ่านการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลในสามด้านประกอบไปด้วยด้านความมั่นคงสาธารณสุขและการศึกษาค่ะ
มีเมืองขนาดเล็กเนี่ยเสนอ proposal หรือข้อเสนอเข้ามาในการยกระดับเมืองน่าอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าเมืองหรือ แปดสิบ กว่าพื้นที่นะครับ ศรีมหาโพธิ์ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เหมือนกันทุกครั้งที่เราพูดคุยสามองค์ประกอบสำคัญนะครับรัฐคิดเองทำเองไม่ได้นะครับเพราะนั้นส่วนกลางคิดอย่างเดียวก็ไม่ได้เช่นกันต้องไปคุยกับคนในพื้นที่สามองค์ประกอบเหล่านี้ที่ทำด้วยกันคือรัฐเอกชนทำงานร่วมกันก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนเลยเป็นศรีมหาโพธิ์วันนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวได้อีกครั้ง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ